วายุในใจหมอ ตอนที่สิบเอ็ด เที่ยวก่อนแต่งงาน ผู้แต่ง พิชชาดา รุ่งเช้าของอีกวันที่ฝั่งของวายุกำลังแต่งตัวไปมหาลัย เขาเลยคิดถึงคำที่แม่พูด วายุจึงตัดสินใจไปหาทีที่มหาลัย เมื่อถึงมหาลัย วายุรีบวิ่งไปหาทีอย่างรวดเร็ว พี่กินข้าวด้วยดิ ที อืม ไปดิ วายุชวนทีข้าวก่อนที่จะชวนไปเที่ยว เพราะวายุคิดแผนที่กำลังง้อทีอยู่เอง วายุพูด เย็นนี้พี่ว่างไหมอ่ะ อืม ก็ว่างนะ ทำไมอ่ะ มีไร งั้นพี่ไปเที่ยวเป็นเพื่อนผมหน่อยดิ พอดีได้การ์ดห้องมาจากเพื่อน แต่มันได้ไปละ เลยให้ผมกับพี่ไปเป็นเพื่อนหน่อยดิ ไม่ไป ไปเถอะนะพี่ ไปกับผมหน่อยนะ นะครับ อืม อืม ไปก็ได้ จะไปวันไหนอ่ะ อาทิตย์หน้า เค แล้วจะกลับด้วยไหม พี่หายงอนผมแล้วเหรอ งะ งอนอะไร ไม่ได้งอน แล้วจะไปไหมเนี่ย ไปครับ จากนั้นทีก็พาวายุไปนอนด้วยที่ห้อง แค่นอนเฉยๆนะ แล้วหลับไปทั้งคู่ รุ่งเช้าของวันอาทิตย์ถัดมา วายุที่อยู่ที่บ้านก็เตรียมเก็บของและแชทหาที แชทวายุกับที วายุ พี่เก็บของยังอ่ะ พี่ พี่ เก็บของยัง ไปกันได้ไหม ไปกันได้ยัง เออ เก็บแล้ว เดี๋ยวผมไปรับ รออยู่นั่นแหละ อืม วายุมาถึงคอนโดของที และนำข้าวของขึ้นรถเสร็จก็เดินออกเดินทางทันที ทีถาม แล้วเราจะไปไหนกันอ่ะ เดี๋ยวก็รู้ มาถึงที่จังหวัดหนึ่งที่มีภูเขาสวยมาก ชื่อภูทับเบิก มีหมอกอ่อนสวยมาก ว่าไงล่ะ สวยใช่ไหมล่ะ ผมเลือกไม่ผิดหรอก ก็สวยดีนะ บรรยากาศดี กว่าจะมาถึงก็มืดแล้ว ทั้งสองจึงนอนลงและหลับไปพร้อมกัน อีกหนึ่งอาทิตย์ก็จะถึงวันแต่งงานแล้วนะ ขอชมเลย วายุในใจหมอ ตอนที่สิบสอง ตอนผู้แต่ง ธาร วันที่รอคอย ณ คอนโดของที พี่พี่ว่าไหมคู่เราอะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนาะ วายุพูดออกมา ทีที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จและกำลังเช็ดหัวอยู่ หัวเราะออกมาเบาๆ <laughs> ช่างมันเถอะ สีสันในชีวิตพรุ่งนี้ไปถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วนะ อย่านอนดึกล่ะ ทีพูด ไอ้เตมันไม่มาเด้อ มันย้ายไปเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์ กลับมาตอนนี้คงไม่ทัน มันบอกว่าเอาไว้ฉลองกันทีหลังอะ พี่ว่าไม่แปลก งานที่นั่นน่าจะหนักอะ ทีพูดจากประสบการณ์ที่เขาเคยไปเห็น เปล่า มันติดเอฟ ต้องรีบไปตามแก้ มาไม่ทัน ถ้ามันไม่แก้เดี๋ยวเกรดไม่ออก หลังจากนั้นทั้งคู่ก็หัวเราะให้กันและเข้านอน <laughs> เช้าวันต่อมาทั้งคู่ไปถ่ายพรีเวดดิ้ง ซึ่งจะเอาไปใช้เป็นรูปภาพในงานแต่งของพวกเขา พวกเขาถ่ายกันหลายแบบหลายสถานที่ หนึ่งในนั้นคือสถานที่ที่พวกเขาเจอกันในวันแรกคือ มหาวิทยาลัย รูปภาพนั้นเป็นรูปภาพเป็นความทรงจำแรกของพวกเขาใช่แล้ว มันคือภาพที่วายุต่อยหน้าที สำหรับพวกเขามันไม่ใช่เป็นความทรงจำที่แย่สักเท่าไหร่ ถึงตอนนั้นมันจะแย่มากๆก็เหอะ แต่ตอนนี้มันเป็นความทรงจำที่พวกเขาอยากจะเก็บมันไว้ เพราะทำให้เขาทั้งสองมาเจอกัน แล้ววันที่เรารอคอยก็มาถึง สวัสดีแขกรับเชิญทุกท่าน ตอนนี้ถ้าอยู่ในงานแต่งของตระกูลทั้งสอง ขอให้ทุกท่านทำตัวตามสบายและดื่มด่ำกับบรรยากาศได้เลยครับ พิธีกรจัดงานแต่งพูดเมื่อถึงช่วงพิธี พ่อ ทีรู้สึกแปลกไปอ่ะพ่อ ทีบอกพ่อซึ่งจะเป็นคนเดินพาเขาออกไป พอเข้าใจแม่เอ็งเคยเล่าให้ฟังอยู่ว่าตอนเป็นพ่อนะ เขาแทบจะไม่กล้าเดินออกมาหรอกนะ แต่เพราะเขารักพ่อ เลยเดินออกมา ถ้าทีรักวายุก็ต้องทำได้เหมือนกัน พ่อทีพูด ครับพ่อ ทีเขาต้องการแสดงว่าเขารักวายุมากๆ เพราะฉะนั้นเขาจะออกไปให้วายุเห็นว่าเขาเต็มใจจะแต่งงานด้วย ขอเชิญอชิระธนาปรีชาสกุลออกมาครับ พิธีกรชายพูด จังหวะนั้นวายุเขากดดันมากๆ เขาไม่รู้ว่าควรทำตัวยังไง แต่เมื่อเขามองไปที่ทีที่เดินออกมา เขาก็รู้สึกว่าคนนี้แหละแม่ของลูก เฮ้ย ต่อจากนี้จะเป็นบทสนทนาล้วนๆ บรรยากาศนิดๆ คุณวายุจะรับคุณทีเป็นภรรยาหรือไม่ และไม่ทอดทิ้งกันในยามลำบาก พิธีกรพูด รับแน่นอนครับ วายุพูด พร้อมสวมแหวนให้ที คุณทีจะรับคุณวายุเป็นสามีหรือไม่ และไม่ทอดทิ้งกันในยามลำบาก พิธีกรยื่นไมค์ให้ที ไม่ครับ ทีพูด เฮ้ย ไอที เป็นอะไรไป แบมแบมเพื่อนเจ้าสาวตกใจกับคำตอบจึงรีบถาม เออ มึงเป็นอะไรวะ ทำไม ทำไม เออว่ามึงมาเล่นไม่ได้นะเว้ย เวนึกว่าเขาพูดเล่น แขกทั้งงานตกใจ เกิดอะไรขึ้น แต่ก็คงมีคนตกใจมากกว่า นั่นคือวายุ ทำไมอ่ะ วายุพูด ไม่เหลือครับ ผมต้องรับอยู่แล้ว หล่อรวยใจดีขนาดนี้ ทีพูดขึ้นพร้อมสวมแหวนให้วายุ วายุ ฮ่า ตกใจหมดเลยนะพี่อ่ะ เกือบไปแล้วมึง กวินเพื่อนรัก และเพื่อนอีกหลายๆคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าพากันโล่งอก เชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาว จูบ พิธีกรยังพูดไม่จบวายุก็จูบทีอย่างดีใจ งานแต่งครั้งนี้ลุล่วงไปอย่างสมบูรณ์ เสียงตบมือของแขกดังไปทั้งบริเวณ และถึงเวลาส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าหอ ณ เรือนหอ พี่รู้ไหม พี่จะทำใจเกือบตก เว้นวรรคนี้แย่มาก พี่ขอโทษ แค่อยากเห็นเฉยๆนะว่าจะเป็นยังไง แต่ไม่คิดว่าจะตกใจมาขนาดนี้ งั้นพี่ก็ต้องมีของขวัญให้ผมแล้วล่ะ วายุเตรียมจะเผด็จศึก จบแล้วนะ วายุในใจหมอ จบลงแล้วนะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะ ฝากติดตามของทานด้วย เรื่องรักหลงไร่ ยายลูกคุณหนู ตาบ้าชาวไร่ แล้วก็อายุน้อยร้อยปี องค์ชายตัวร้ายกับนายจอมป่วน อย่าลืมไปดูด้วยนะ บ๊ายบาย เราไปอ่านดูนะ